ไหนๆวันนี้ ก็เป็น วันครบรอบ บาปกรรมครั้งใหญ่ของประเทศไทย ที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองทำให้ประเทศที่กำลังเจริญก้าวหน้ากำลังจะยิ่งใหญ่ในแหลมทองมีพื้นที่มากมายต้องหดลงหดลงและหดลง วันนี้ก็เลย ธรรมะธรรมโมนิดหนึ่งนะคะ เมื่อกี้อ่าน เรื่องเล่าไปแล้วนี่ก็จะขออ่านเหมือนกัน แต่อยากให้พี่น้องฟัง พี่น้องฟังพอเพลินๆแต่คนที่ควรตั้งใจฟัง คือนักกฎหมายไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการทนายความผู้พิพากษาคนในกระบวนการยุติธรรมในกรมราชทัณฑ์ปปช.และหน่วยงานทุกหน่วยงานที่คิดว่าตนเป็นผู้ใช้กฎหมาย บทความชื่อว่าความเที่ยงธรรม ดิฉันได้มาจากวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก เมื่อสิบสามปีมาแล้ว เก็บเอาไว้เผอิญเจอต้นฉบับเก็บเอาไว้และนำไปถ่ายทอดสอนนักศึกษานักเรียนกฎหมายมาสองสามที่แล้ว ให้เป็นหนังสือให้ไปอ่านให้ไปปลูกฝังจิตสำนึก นี่คือธรรมทิติกถาว่าด้วยความเที่ยงธรรมโดย ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้าพระพรหมวชิรสุธี ท่านได้สาธยายธรรมไว้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื่องในวันวิสาขบูชาเพื่อถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในขณะนั้น ความว่า แม้อำนาจเป็นสิ่งหอมหวน แต่ทุกสังคมต้องการอำนาจที่เที่ยงธรรม โลกไม่อาจดำรงอยู่ได้หากปราศจากความเที่ยงธรรม ความเที่ยงธรรมเป็นหัวใจของการปกครองนักบริหาร ทุกชีวิตคือนักปกครองเริ่มตั้งแต่ปกครองครอบครัวและหัวใจ นักปกครองผู้เที่ยงธรรม ย่อมนำพาประเทศชาติและสังคมไปสู่ความสงบสุข ความเที่ยงธรรมเป็นบ่อเกิดของสันติสุขภายในสันติสุขภายนอกเริ่มก่อตัวจากสันติสุขในใจความเที่ยงธรรมหมายถึงความสมดุล คือว่าความสมดุลคือความเป็นกลาง ความเป็นกลางคือความเป็นธรรม ที่ใดมีความเป็นธรรมเรื่องราวจะจบลงด้วยธรรม มีความเที่ยงธรรมที่ใด ที่นั้นย่อมมีความยุติธรรม ซึ่งแปลว่ายุติโดยธรรมจบลงด้วยดี ความเที่ยงธรรมหรือความสมดุล เป็นสิ่งที่ทุกชีวิตแสวงหาไม่ว่าพระราชาหรือยาจก ไม่ว่าชนชาติศาสนาภาษาใด ต่างก็มีใจปรารถนาความเที่ยงธรรมด้วยกันทั้งสิ้น แม้ระบบสุริยะจักรวาลก็ดำรงอยู่ได้เพราะความสมดุลเที่ยงธรรมในวงโคจร เครื่องยนต์กลไกที่อยู่อาศัยเครื่องใช้ทุกอย่างจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีความสมดุลเที่ยงตรงและเที่ยงธรรม การทำงานของอวัยวะทุกส่วนในร่างกายก็เช่นกัน ต้องมีความสมดุล ชีวิตจึงจะมีความสุข ยิ่งการอยู่ร่วมกันระหว่างคนสองคน เช่นสามีภรรยา ยิ่งต้องการความเที่ยงธรรม เพราะเป็นการอยู่ร่วมกันของหัวใจสองดวง มิใช่เพียงเรือนร่างไร้ชีวิต ชีวิตในครอบครัวถ้าขาดความเที่ยงธรรมต่อกัน เรือชีวิตอาจอับปางกลางทะเลได้ง่ายๆ ยิ่งการอยู่ร่วมกันในสังคมคนหมู่มาก ก็ยิ่งต้องมีความเที่ยงธรรมเป็นพิเศษ ตุลาการ นักบริหาร นักปกครอง ที่ดูรายการอยู่ ที่สามารถนั่งอยู่ในหัวใจคนได้ยาวนาน ก็เพราะมีความเที่ยงธรรมในหัวใจ ถ้าบริหารหรือตัดสินความโดยอคติ ก็จะเกิดความโกลาหลต่อต้านในภายหลัง ความเดือดร้อนจะสงบลงได้ยาก เพราะเป็นการแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มปัญหาใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งที่พวกเขาทำคือสิ่งที่พวกเราต้องออกมาต่อต้านตรงไหมคะ ท่านเทศได้จับใจไหมคะ ขออนุญาตอ่านต่อ ความเที่ยงธรรมคือการไม่ลำเอียง เปรียบเสมือนพระภิกษุนั่งบนลำเรือในลำน้อย พายเรือออกบิณฑบาตในยามเช้า พระนั่งอยู่ตรงกลางเรือลำน้อย จะนั่งเอียงซ้ายหรือเอียงขวาไม่ได้ บนกาบเรือก็ยังมีที่วางถ้วยอาหารปิ่นโต วางบาตรอย่างจำกัด จากนั้นจึงค่อยๆพายเรือไปตามลำน้ำ พระภิกษุต้องพายเรืออย่างมีสติสัมปชัญญะยิ่ง เพื่อมิให้ถ้วยแกงหกเพราะแรงกระเพื่อมของน้ำ ท่านต้องนั่งตรงกลางลำเรือ เพื่อรักษาสมดุลให้ดีที่สุด คือไม่ให้กาบเรือเอียงไปข้างซ้ายหรือข้างขวา หากไม่สมดุล ถ้วยอาหารก็จะหกคว่ำเสียหาย หรือทำให้เรือคว่ำได้โดยง่าย ท่านเปลี่ยนได้ท่านเปรียบเทียบได้แยบคายมากนะคะ ในสังคมทั่วไป คนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมมีมากกว่าคนที่ได้รับความเป็นธรรม คนส่วนใหญ่มักคิดว่า อำนาจเท่านั้นคือความเป็นธรรม การไร้อำนาจย่อมไร้ความเป็นธรรม ด้วยเหตุนี้เป็นเหตุให้คนแสวงหาอำนาจกันมาก แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ แม้ในคนไร้อำนาจ แต่ถ้ามีความเที่ยงธรรม ก็เป็นผู้มีอำนาจได้ ความเที่ยงธรรมคืออำนาจจะประกาศเกียรติคุณให้ตัวเขาเอง ความเป็นธรรมหรือความเที่ยงธรรมมีในคนกลุ่มใด คนกลุ่มนั้นย่อมมีอำนาจ เพราะความถูกต้องคืออำนาจที่แท้จริง ความถูกต้องเที่ยงธรรมเท่านั้นจะทำให้เกิดความสงบสุขร่มเย็น อะไรคือเหตุให้เกิดความเที่ยงธรรม อะไรคือเหตุให้เกิดความไม่เที่ยงธรรม ความเที่ยงธรรมจะเกิดขึ้นได้ต้องไม่มีอคติ ไม่มีความลำเอียงต่อกัน เพราะเหตุแห่งเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา หรือเผ่าพันธุ์ หน้าที่การงาน เกียรติยศ ฐานะ อาชีพ การศึกษา หรือพรรค พวก ภาค เงื่อนไขของตำแหน่งยศหน้าที่การงาน ใครมีตำแหน่ง ใครมียศ ใครมีหน้าที่การงาน แม้ผู้ตัดสินคดีความบางครั้ง ก็ยังมีโอกาสถูกครอบงำให้เกิดความผิดพลาดได้เพราะลำเอียง ลำเอียงเพราะโลภ เช่นเขาให้ลาภ ให้เงิน รับสินบน ภาษาปัจจุบันสินบน เราใช้คำว่า ถุงขนม รับถุงขนม ก็ตัดสินคดีความเอียงเข้าข้างเขา และท่านตุลาการต้องฟังตรงนี้ เขาพ้นมลทินแต่ตนติดคุกทางใจ แม้จะทำให้มีฐานะร่ำรวยขึ้นมา สองพัน ล้านบาท ท่านไม่ได้พูด ท่านบอกว่าแม้จะทำให้มีฐานะร่ำรวยขึ้นมาทันตา แต่ภายในใจกลับร้อนรุ่ม นี่คือ ธรรมทิฏฐิกถาของท่านเจ้าคุณหลวงพ่อวัดพระรามเก้า เมื่อสิบสี่ปีที่แล้ว ธรรมะนี้ช่างเป็นอากาลิโก เป็นจริงทุกสถานอยู่ในกาลทุกเมื่อ และตรงกับปัญหาบ้านเมืองณขณะนี้เป็นที่สุด บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะมันปราศจากความเที่ยงธรรม มันมีแต่ความเห็นแก่ตัว มันมีแต่ความไม่สมดุล มันมีแต่ความโลภโมโทสัน หลายคนที่มารวมกันตรงนี้ หลายคนที่มาต่อสู้ร่วมกัน ทั้งที่มาและทั้งที่ไม่มา ได้สละความสุขส่วนตน สละความโลภ สละความสบาย มารวมตัวกันอยู่ณที่นี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นวัน วันอะไรคะ จำไม่ได้ วันเสาร์ วันเสาร์ ยี่สิบเอ็ด อาทิตย์ ยี่สิบสอง จันทร์ ยี่สิบสาม ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ จันทร์ ยี่สิบสี่ อาทิตย์ ยี่สิบสาม เสาร์ ยี่สิบสอง ศุกร์ ยี่สิบเอ็ด ทนายมิ้นได้ประกาศว่าจะขอระดมเงินค่าน้ำมัน เพราะน้ำมันเราใช้กับเครื่องปั่นไฟ เราใช้ไฟมากมายทั้งพัดลมไมโครโฟน แสงสว่าง เครื่องปรุงอาหารตู้แช่อะไรสารพัด ทางนี้ก็เพื่อให้พี่น้องพออยู่กันได้ ก็เลยไประดมเงินเพื่อนๆมา ความเที่ยงธรรมในใจทำให้คนจำนวนหนึ่งได้ร่วมกันสละเงิน เดี๋ยวจะมอบให้ทนายมิ้นเล็กๆน้อยๆ ห้าหมื่นบาทค่ะ นี่คือความเที่ยงธรรมของคนเล็กคนน้อยที่มองว่าการต่อสู้ของพวกเรานั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่พึงกระทำ และเป็นสิ่งที่แม้ว่าเขาจะออกมาด้วยตัวเองไม่ได้ แต่เขาก็ยังคงสนับสนุน ดังนั้นโลกนี้จะมีดุลยภาพอยู่ได้ ก็ด้วยความเที่ยงธรรม เราทั้งหลายพึงรักษาคุณธรรมข้อความเที่ยงธรรมไว้ในใจของเรา และช่วยกันส่งผ่านพลัง ช่วยกันปลุกให้มันเป็นพลังใหญ่ ส่งไปถึงหัวใจของนักกฎหมาย อัยการ ผู้พิพากษา ปปช ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ คนในสภาผู้แทนราษฎรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายพวกคุณจงรับสารแห่งความดีงาม ไปชำระบาป ชำระล้างหัวใจ ชำระความผิด ชำระความโลภความเลว แล้วสร้างความเที่ยงธรรมให้ดำรงอยู่ในกระบวนการยุติธรรมไทย เพราะนี่คืออำนาจของสามัญมนุษย์ที่พึงจะมีได้ นั่นคือความเที่ยงธรรมใช่ไหมคะพี่น้องเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ ยี่สิบเก้า สามสิบ ก็จะมีงานตลาดบุญนิยม ดิฉันก็จะขอมาร่วมด้วย เอาของมาขายเปิดท้ายขายของขายของมือสองแต่ก่อนนี้เคยทำสำนักพิมพ์พ็อกเก็ตบุ๊กก็จะเอาพ็อกเก็ตบุ๊กมาขายลดราคาสามเล่มหนึ่งร้อยบาทจะเอาเสื้อผ้าของตัวเองที่ยังดีๆอยู่บางครั้งใส่ออกงานหนึ่งครั้งบางครั้งยังไม่ได้ใส่แต่บรรจุร่างไม่เข้าเพราะความอ้วนมาเยือนก็จะเอามาแบ่งปันพี่น้องรายได้ทุกบาททุกสตางค์ก็จะมอบเป็นกองทุนกองทุนแห่งความเที่ยงธรรมของพวกเราที่สะพานชมัยมรุเชฐแห่งนี้ค่ะ